เดือนสามออกใหม่สามค่ำ บ้านห้วยม่วง ชนเผ่าผู้ไท ผ้าป่า ผ้าป่า บุญกุ้มข้าวพร้อม แห่ผ้าป่า
เอาไปทางกรรมการด้วยก็ได้เด้อ ทางกรรมการเด้อ
เดี๋ยว พุ่น ขึ้นพุ่นก็ได้ เดี๋ยวค่อยขึ้นพุ่น
เด้อ กรรมการเด้อ เพราะว่าเพิ่นเป็นตลา กรรมการเขาเนาะ หรือว่าเสียมาผู้ใดนะมาทางพี่ก็ได้เตรียมตัวไปสิเด้อสิมาทางพี่เด้อ ฮะ ท่านผู้เฒ่าผู้แก่เขากันมาไปเขาขึ้นกับมาทางพี่ก็ได้เด้อ
ได้ออกช่อง YouTube ไหน
แล้วว่าสิยางรถก็ละทั้งกระดาษทางไฟเขาเด้อ ทางไฟเขาเด้อ เอากติกาการเฮผาป่าสามัคคี ทางงานบุญเดือนสามของเขากาตุวาแล้วเลยเด้อพี่น้องเขาเด้อ
นี่ก็ได้ นี่ก็ได้ให้คนบางๆก่อนจะไปมอบ
แต่ที่ว่ามีความรู้สึก ม่วนกว่าที่กายเนาะเขาได้เฮจักเป็นจังไดก็จะว่า
ให้คนอันนั้นจังบางเข้าไป ให้เพิ่น
แบบว่ามันม่วนในจิตในใจ นะ โอ้ย เวลาเขาเฮไปโอ้ยจะว่า น้ำเด้อทั้งกระดาออกเป็นญาติโยมกับเขา ผู้ใดอันมีใจศรัทธาน้ำดื่มมาเด้อน้ำมัน น้ำน้อยเขานี่ละน้ำใกล้น้อยเขานี่ละ
เนี่ยเพิ่นเฮ็ดผ้าป่าที่สร้างสิมนี่ สร้างพุทธสิมมาเด้อเพื่อได้มีจิตใจศรัทธาก็
เอาละนี่แม่ครอบครัวของ
บริจาคได้สร้างได้นี่สร้างนำกันได้ของบ้านห้วยม่วงบ้าน
ผัดเตียงเนาะผัดเตียงวิไล
พวกเฮา
และกระด้างผู้หิตสมี และกับป้าตุ้ง สมบัติผู้นี้ อยู่ได้มีได้กองนี้เป็นเฮ็ดอยู่ 2,000 บาทเป็นแบบ2,000 บาทเนาะ
เนี่ย พุทธสิมมาเนี่ย
1,000 บาทเป็นแบบเฮ้ยเขาจะได้มีเป็น 200,000 เนาะ
สิสร้างใหม่ ผู้ใดมีจิตใจศรัทธาก็เชิญเด้อบ้านห้วยม่วงเมืองไชยภูทองแขวงสะหวันนะเขต
อันนี้เป็นอุทิศเป็นดวงวิญญาณของพ่อเฒ่าคำปู และกับพ่อแม่เฒ่าดวงตาและกับ